กรรมาธิการพร้อมทำหน้าที่ เป็น
ท่านเอมอรศรีคงพานประธานคณะกรรมาธิการการศาสนาคุณธรรมจริยธรรม ศิลปะและวัฒนธรรมตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการและก็ผู้ทรงเกียรติที่รักทุกท่านครับผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีรู้สึกเป็นเกียรติและยินดี อย่างยิ่งว่าที่มีมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าไม่ว่าจะเป็นด้านประวัติศาสตร์ วิถีไทยมอญกะเหรี่ยงไทยทรงดำนะครับซึ่งต่างร่วมสืบสาน ดนตรีและการรำเครื่องจักสานงานหัตถศิลป์เป็นศูนย์รวมศรัทธาทางพระพุทธศาสนามาก ตลอดจนโบราณสถานที่สะท้อนถึงรากเหง้าความรุ่งเรืองในอดีตกาญจนบุรีมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมและอนุรักษ์วัฒนธรรมให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนร่วมกับทุกภาคส่วนรวมถึงข้อเสนอแนะและแนวทางอันทรงคุณค่าจากระดับการพัฒนาศาสนาคุณธรรมจริยธรรม ศิลปะและวัฒนธรรม
นะคะเพื่อประชุมปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนนะคะท่านได้ท่านไว้ณโอกาสนี้นะคะ ค่ะ นะคะรู้สึกมาครั้งนี้ไม่ใช่เป็นครั้งแรกนะคะท่านคะ กาญจนบุรีนี้เป็นเมืองใหญ่นะคะเป็นอันดับ3นะคะ กรุงเทพนครราชสีมาแล้วก็กาญจนบุรีนะคะใหญ่มีที่ กรรมาธิการของเราได้ลงพื้นที่นะคะเพื่อมาแลกเปลี่ยนความทางมาในวันนี้นะคะก็มุ่งนะคะในพื้นที่ควบคู่กับการสร้างบุตรนะคะสำหรับการประชุมหารือในวันนี้นะคะ ใน5ประการ 1. คืบหน้าในการอนุรักษ์โรงงานกระดาษของกาญจนบุรีซึ่งเมื่อปีที่แล้วนะคะก็ถือว่าเราก็จะได้แลกเปลี่ยนนะคะทอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม หรือคนในชุมชนนะให้เป็นคนดีนะมี
วัด ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ได้ลงทะเบียนใช้ระบบ Innovation นะ
คูเมือง ที่จริงตัวโรงงานก็คือ ตัว